คะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็นรถของน้องอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นสายน้ำนะคะ นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ จรัญซอยสี่นะคะจรัญซอยสี่นะคะ ก็เป็นสถานที่ว่าบ้านไม้เยอะมากนะคะ เอฟ ซี ท่านใดมีญาติอยู่แถวนี้ก็โทรถามกันได้นะคะโทรถามกันได้ ที่มาก็อย่างน้อย สาวนุ้ยก็เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่อพปรนะคะ เจ้าหน้าที่อพปรนะคะเนี่ยนะคะ ทางนี้ก็อาจจะทะลุได้เหมือนกันนะคะ นะคะดูกันค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะคะ นะคะ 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 อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กันนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เนี่ยค่ะ
มาไกลมาที่นี่เลย
<laughs> เดี๋ยว
มามามันอยู่นี่อ่ะ
ไม่ไปเรือนจำเหรอ
มา ไป ไปกี่โมงอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จเนี่ยหนูไป
มีรถแบบรถอะไรมา
ไปเดี๋ยวไปไอ้ บี ที เอส ไงแล้วก็ไปลงชัยสมรภูมิแล้วก็นั่งห้าสองสองไปต่อลงหน้าเรือนจำเลยไปปะล่ะ
มาตี นี่ไง ไปถึงชั่วโมงนึง
ข้างในเยอะไหมเดี๋ยวหนูไปดูข้างในก่อนนะ
จะเอาทำอะไร
ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะเราก็ไม่ได้กีดขวางเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะคะแต่เราก็ไปดูกันนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แชร์แชร์กันไปนะคะ โน่นนะคะกลุ่มเพลิงก็เห็นต้นเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่มีญาติพี่น้องอยู่แถวจรัญซอยสี่นะคะก็สามารถแจ้งได้นะคะแจ้งมาดูบ้านได้นะคะตอนนี้สาวนุ้ยก็ไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ เมื่อกี้ก็เจอคุณน้าที่รู้จักเหมือนกันนะคะแกก็ไปเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ออกนะคะ โดนสายยางไปก็ขึ้นยากนะคะ ไปได้ไหมอ่ะ ต้องวิ่งทางนี้ไหมอ่ะ น้ำมันตึงไงมันขึ้นยากล้มแน่ เดี๋ยวเฮ้ยลื่นลื่นค่ะมันลื่นต้องจับล้อหน่อยนึง ต้องจูงคนหนึ่งและจูงล้อคนหนึ่งค่ะถ้าไม่งั้นมันลื่นแฉลบ พี่พี่เข้าตรงนี้ไหมอ่ะน่าจะน่ากว่าก็ หนักมาก หนักด้วยหนัก เออ เออ ได้ไหม ต้องดึงล้ออีกคนหนึ่งอะค่ะ เอออะไร โอเคค่ะ นะก็ช่วยๆกันไปนะคะ เนี่ยนะคะไปดูข้างใน เอฟ ซี ท่านใดมีพี่น้องอยู่แถวนี้สามารถโทรถามได้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คิดว่าน่าจะทุเลาแล้วมั้งคะเพราะเจ้าหน้าที่ก็ได้ทยอยออกมานะคะเดี๋ยวสาวนุ้ยไปดูไอ้นุ่นแป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กันนะคะ อันนี้ก็เป็นช้อยสดพิเศษนะคะ